ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ทั้งที่อยู่ที่บ้านและที่อยู่ทางไกลนะคะ วันนี้คุณครู จะมาสอนเรื่อง การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ รายวิชาภาษาไทย รหัส ทสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ครูผู้สอน ครูเซไนท์กาสาดาวเรืองนะคะ ทีนี้เรามาดูจุดประสงค์กันนะคะ จุดประสงค์มีอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง พูดแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ได้ ก็คือการพูดแสดงความคิดเห็นระหว่างที่เราพูดกับเพื่อน หรือพูดกับครู หรือพูดกับพี่ป้าน้าอาอะไรนะคะ แล้วก็ตอบเขาไปอย่างสร้างสรรค์นะคะ ไม่ใช่ตอบแบบห้วนๆแล้วก็ไม่สร้างสรรค์นี่ก็ไม่ได้นะคะ ข้อที่สอง เข้าใจประโยชน์ของการพูด แสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์ นะคะ ก็คือ ต้องเข้าใจคำพูดที่เราจะพูดออกไปว่าเราจะพูดอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะพูดเราก็จะต้อง คิดก่อนใช่ไหมคะอ่าคิดก่อนค่อยพูด ไม่ใช่ว่าพูดมาโดยที่ไม่คิดแล้วมันหลุดออกมาอะไรประมาณเนี้ยนะ ส่วนใหญ่เธอก็อาจจะหลุด อะไรตัวอะไรออกมานะ บางครั้งนะคะครูได้ยินบ่อยนะ ต่อไปข้อที่สาม ฝึกพูดแสดงความคิดเชิงสร้างสรรค์ นะ อ่า ก็คือการฝึกถ้าใครพูดไม่เป็นนะ อย่างเช่นนักเรียนบางคนเนี่ย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก พูดไม่เป็น เวลาถามยังไม่รู้จัก ตอบครูเลยว่า ไม่ตอบเลยว่าอะไร ไม่ยอมตอบ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ายังไงนะ บางคนไม่พูดเลย บางคนพูด พูดเยอะมากนะ หลังห้องเงี้ย พูดแบบ พูดเยอะอะ พูดแล้วเสียงดังกันอะไรประมาณเนี้ย แต่พูดแล้วไม่รู้เรื่องนะ พูดแล้วไม่รู้เรื่องนะ นักเรียนต้องมีการฝึกพูดนะ เพราะว่าท้ายชั่วโมงนี้นักเรียนจะต้องมีการฝึกพูดนะ อ่า พูด อ่า ฝึกพูดแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูนะคำถามนะ นักเรียนคิดว่าการพูด ของผู้พูด หรือสื่อโทรทัศน์ หรือวีดิทัศน์เป็นอย่างไร นักเรียนเคยดูโทรทัศน์ไหม เคยดูไหมคะ เออ เคยดูนะ อ่า เคยดูนะ ดูละคร ดูอะไรบ้างล่ะ นักเรียนดูอะไร การ์ตูน ละคร หรือว่าดูดนตรี เพลง ต่างๆ นักเรียนเคยดูเรื่องการพูดรายการ มีอยู่รายการหนึ่ง มีพิธีกรที่เขาพูดเห็นไหมนักเรียนลองดูพิธีกรนะคะ พิธีกรเนี่ยเขาจะพูดเก่งมากนะเขาจะเป็นนักพูดที่ดีมากเลยนะคะ พูดเก่งมากนะ ดูจาก แล้วก็ดูละครก็ได้ การพูด เขาก็จะมีการท่องบทออกมา เออ คนนั้นจะต้องพูด นางเอกจะต้องพูดอะไร พระเอกจะต้องพูดอะไรใช่ไหมคะ อ่า นะ นักเรียนลองไปดูเป็นตัวอย่าง อ่า เรื่องการพูดนั่นเอง การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ อ่า จุดประสงค์ผ่านไปแล้ว เข้าใจยัง เข้าใจแล้วนะ อ่า ต่อไปเราดูประเภทของการพูดแสดงความคิดเห็นนะ อันนี้ก็จะยาวหน่อยนะ ข้อที่หนึ่ง การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงสนับสนุน เป็นการพูดเพื่อสนับสนุนความคิดเห็นของผู้อื่น หรือ ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการนะ ก็จะต้องอ่าเป็นความคิดเห็นที่เป็นองค์ความรู้สัมพันธ์กับเนื้อเรื่องที่กำลังพูดกัน อยู่ ในระหว่างบุคคล หรือในที่ประชุม เช่นการพูดในที่ประชุม การอภิปราย การแสดงเป็นต้นนั่นเองนะ นักเรียนเคยเห็นบ่อยใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปที่ไหนที่ที่โรงเรียนเรานี่แหละบนเวทีเห็นไหมนักเรียนจะมีการเห็นไหมนักเรียนจะมีการประชุมครูก็จะมีการประชุมนักเรียนม หนึ่ง ประชุมทุกวัน วันพฤหัสอะไรเงี้ยนะก็ดูการพูดของครูเขานะหรือการอภิปรายมีการอบรมจัดที่หอประชุมของเรา นักเรียนก็สังเกตดูว่า เขาพูดอย่างไรนะคะพูดดีนะมีการแนะนำตัวมีอะไรต่ออะไรนะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะอย่างหรือว่ามีการแสดงอ่าถ้ามีการแสดงก็จะมีใคร มีพิธีกรไงนะเป็นผู้ดำเนินการบนเวทีนั่นเองนะมีการแสดงว่าเออ วันนี้จะมีการแสดงถวายพระพรอะไรเงี้ยเนื่องในวันแม่อะไรก็ว่าไปนะคะเป็นนะนี่คือข้อที่หนึ่งนะต่อไปข้อที่สองการพูดแสดงความคิดเห็นเชิงขัดแย้ง พอนักเรียนเห็นคำว่าขัดแย้งแล้วเป็นไง เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เริ่มไม่ค่อยดีแล้วขัดแย้งนี่ไม่ดีดีไหมคะอ่าไม่ดีแล้วอ่าแต่เราก็จะต้องรู้ไว้นะคะรู้ไว้การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงขัดแย้ง เป็นการพูดแสดงความคิดเห็นในกรณีที่มีความคิดเห็นที่ทำไมคะ ไม่ตรงกันนะเป็นความ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน และเสนอความคิดเห็นอื่นๆที่ไม่ตรงกับผู้อื่น ผู้พูดควรจะระมัดระวังเรื่องการใช้ภาษา และการนำเสนอ ความขัดแย้ง ควรเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์ อาจจะก่อประโยชน์ต่อหน่วยงานหรือสาธารณชน เช่น การสัมมนาเชิงวิชาการ การอภิปราย การประชุม เป็นต้นนั่นเอง นะ อ่ะ ความขัดแย้ง ถ้าไม่ตรงกันเมื่อไหร่แล้วทำไมคะ เอ่อ มันก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ค่อยๆคุยกันไปนะ เดี๋ยวก็เข้าใจกันเอง โอเคนะ ข้อที่สองนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ ถ้ารู้ ถ้าเห็นคำว่าวิจารณ์นี่แปลว่าอะไร อ่ะ ก็เป็นการพูดเพื่อวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งผู้วิจารณ์จะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วย และวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ ผู้วิจารณ์ก็จะต้องวางตัวเป็นกลาง นะ ไม่อคติต่อผู้พูด หรือสิ่งที่เห็น เช่น การแสดงความคิดเห็นต่อ อ่า หนังสือนะ ในหนังสือ ละคร อ่า รายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ อ่า เป็นต้นนะ เช่นมีการวิจารณ์กัน อ่า ถ้าเป็นชาวบ้านชาวบ้านก็คือนินทากันนั่นเองนะคะ การวิจารณ์นะคะ แต่เราจะต้องมีการวิจารณ์ที่ทำไมคะ ในเชิงที่สร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ทำให้ใครทำไมคะ เดือดร้อนนั่นเองนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ตัวเราเองจะต้องวางตัวเป็น เป็นอะไรคะ เป็นกลางนั่นเองนะคะ ไม่อคติต่อผู้พูด หรือสิ่งที่เห็น เช่น การแสดงความคิดเห็นต่อหนังสือนั่นเอง ทีวีโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ภาพยนตร์ นักเรียนก็ลองไปดูนะคะ เย็นนี้กลับบ้านไปดูเลยนะคะ ว่าดูซิว่าละครเรื่องนี้มันวิจารณ์ใครบ้างอะไรยังไง แต่ว่าไม่สมควรเอามานินทากันนะคะ เราเรียกว่านินทากันนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะพูดเราก็พูดในสิ่งที่ดีๆแล้วกันนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน โอเคนะ ข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ การพูดแสดงความคิดเห็นเพื่อนำเสนอความคิดเห็นใหม่ อ่า อย่างเช่น อ่า เป็นการพูดในกรณีที่ไม่เห็นด้วย กับเห็นด้วยนะ แสดงความคิดเห็นของผู้อื่น และนำเสนอความคิดเห็นใหม่ของตนที่คิดว่าเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวม เช่น การแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ใช่ไหมคะอ่า อ่า อย่างเช่นอ่าเด็กชาย อ่าเด็กชาย เจอ่าเด็กชายเจษดาเงี้ย เป็นไงบ้างมีความคิดเห็นอะไรบ้างเวลาที่ครูสอนอะไรเนี่ยมีความคิดเขาก็จะมีความคิดใหม่ๆเขาก็ยกมือขึ้นมาเขาบอกครับผมมีความคิดเห็นว่าอะไรก็ว่าไปนะเขาก็จะมีความคิดเห็นแปลกๆใหม่ๆเราก็ต้องรับความคิดเห็นแปลกๆใหม่ๆของเขาด้วยนะคะโอเคนะความคิดเห็นที่นำเสนอความคิดเห็นใหม่นั่นเองข้อที่สี่นะคะ ต่อไปมาดูนะคะ ลักษณะของผู้พูดแสดงความคิดเห็นที่ดีนะคะ ลักษณะของผู้พูดแสดงความคิดเห็นที่ดีนะมีอย่างไรบ้างนะ ข้อที่หนึ่งผู้พูดจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างดีก็คือ ผู้พูดจะต้องเตรียมการพูด นะ มาเป็นอย่างดีเลยว่าเราจะพูดอะไร พูดแล้วก็จะต้อง มีประโยชน์นะมีประโยชน์ อ่ามีประโยชน์ ไม่อ่าไม่ ไม่ไปกล่าวถึงคนอื่นนะพูด อ่าพูดแล้วก็มีประโยชน์นะจะแสดงความคิดเห็นที่เป็นอย่างดีไม่กล่าวต่อผู้อื่นเราพูดของเราในสิ่งที่ดีๆนั่นเองนะข้อที่หนึ่งก็คือ ผู้พูดจะต้องมีความรู้นั่นเองนะคะ ความรู้นี้สำคัญนะต่อไปข้อที่สอง การแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งควรมีหลักการแสดงความคิดเห็น ในเชิงขัดแย้งหรือเชิงวิจารณ์นะคะเราจะต้อง อมีการแสดงความคิดเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเช่น มี การแสดงความขัดแย้งหรือเชิงวิจารณ์มีอยู่สองอย่างนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ใช้ภาษาที่สุภาพเหมาะกับโอกาสโดยเฉพาะการแสดงความคิดเห็นในเชิงขัดแย้งและวิจารณ์เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้พูดและผู้ฟังนั่นเอง นะนักเรียนจะต้อง ใช้ภาษาที่สุภาพนะนุ่มนวล ไม่กระด้างนะ ไม่หยาบคายด้วยนะคะข้อที่สี่ การแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามควรแสดงถึงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญนะเห็นไหม ต้องอาการแสดงความคิดเห็นจะต้อง อาอยู่ในเชิงที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะไม่ พูด ก้าวก่ายถึงคนอื่นนะพูดแต่ ที่เราจำเป็นเท่านั้นนะคะ อ่าต่อไป เรามาดูนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการพูดแสดงความคิดเห็น ข้อควรปฏิบัติ เราจะพูดอย่างไร ปฏิบัติอย่างไร ก็คือ ฟัง อ่าน หรือดูเรื่องที่จะพูดแสดงความคิดเห็นอย่างตั้งใจนะ เวลาที่เรา เอ่อ กำลังฟังอยู่เนี่ย เราจะต้องฟังแล้วก็อ่านให้เข้าใจก่อน นะคะ แล้วค่อยแสดงความคิดเห็น ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามได้นะ ข้อที่สอง มีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เราจะพูด เราจะต้อง อ่าเตรียมเนื้อเรื่องที่จะพูดเนี่ยอย่างละเอียด แล้วก็เตรียมตัวนะ ว่าเราจะพูดเรื่องอะไร พูดแล้วมี มีความคิดสร้างสรรค์อย่างไร แต่ต้องพูดไปในทางที่ดี ถ้าทางไม่ดีเราก็ไม่ต้องพูด นะ โอเคนะ ข้อที่สาม หาข้อมูลเพื่อเพิ่มเติมนะ ข้อมูลนี่หมายความว่าข้อมูลใหม่ๆ เพิ่มเติมมา แต่ข้อมูลนั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่จริง ไม่ใช่เป็นข้อมูลที่เท็จนะคะ เป็นข้อมูลที่จริงๆ ที่จะเอามาเพิ่มเติมได้ หรือถ้าไม่มีข้อมูลใดๆก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ข้อที่สี่ ให้ความคิดพิจารณาหาเหตุผลเพื่อประกอบการแสดงความคิดเห็นก็คือนะ การพิจารณาว่าเหตุผลที่เราเอาเรื่องนี้มาเพื่ออะไร เพราะอะไรยังไงนะคะ ต้องมีเหตุผล นะ เพื่อประกอบการแสดงความคิดเห็นด้วยว่ามันเป็นเพราะเหตุใดนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า มีความยุติธรรมไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือวางตัวเป็นกลางนั่นเอง เราจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เช่นไม่เข้าข้างผู้พูด ไม่เข้าข้างผู้ฟังนะคะ เราจะต้องเป็นกลางอย่างเดียวนะคะ ก็ เฉยๆไว้นะ มีอะไรก็ ค่อยๆพูดไปนะคะ ข้อที่ห้า มีความยุติธรรม ไม่เข้าข้างใคร ไม่เข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ข้อที่หก ไม่นำอารมณ์ชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง เช่น เว้ย ทะเลาะกับน้องที่บ้านมา เสร็จแล้วมาใส่อารมณ์กับเพื่อนที่โรงเรียน โห เถียงกันใหญ่เลยทีนี้ก็เกิดเหตุอะไรไหมคะ ทะเลาะวิวาทกันนะคะ เออ ไม่นำอารมณ์ที่ค้างจากที่บ้าน หรือไม่นำอารมณ์ที่ค้างจากโรงเรียนแล้วไปที่บ้านไปใส่น้องอีกอะไรอย่างเงี้ย คือไม่นำอารมณ์ชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวมาเกี่ยวข้องกัน คือแบ่งแยกงานก็คืองาน ทำงานก็คือทำงาน นะ เป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ต้องแบ่งแยก ข้อที่เจ็ด พูดอย่างมีมารยาท ใช้คำพูดที่สุภาพนะ ไม่หยาบคายนะ สุภาพยังไงอะนักเรียน เช่นครับ ค่ะ เธอ ฉัน อย่างเงี้ย นี่คือคำสุภาพ ส่วนคำที่ไม่สุภาพนักเรียนก็รู้อยู่เนอะว่าคำไหนที่มันไม่สุภาพเนอะ เออ ก็อย่างนั้นแหละนะคะ ต่อไปข้อที่แปด เรียงลำดับเรื่องที่จะพูดให้ดี ไม่เกิด ไม่เกิดการสับสน ไม่เกิดความสับสนนะคะ ต้องเรียงลำดับก่อนว่าอะไรจะพูดก่อน อะไรจะพูดทีหลังนะคะ จะได้ไม่สับ ไม่สับสนในการพูดนะ ข้อที่เก้า ไม่พูดให้เกิดความขัดแย้งกัน ก็คือ เช่น ไม่พูดให้เกิด ไม่ ไม่ทะเลาะกัน ไม่ ไม่เอาเรื่องของอีกฝ่ายหนึ่งไปพูดให้อีกฝ่ายหนึ่งฟัง มีอะไรก็เก็บเอาไว้ในใจ ส่วนทางนี้มีอะไรก็เก็บไว้ในใจนะ ก็คือไม่พูดให้เกิดความขัดแย้งกันนั่นเอง ไม่ยุแย่ให้เขาทะเลาะกันนั่นเอง นะ ข้อที่สิบ พูดให้ตรงประเด็นนะ จะพูดเรื่องอะไร เราจะต้องพูดให้ตรงประเด็น ไม่ใช่จะพูดเรื่องนี้แต่ไปควักเอาเรื่องนู้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องพูดให้ตรงประเด็นด้วยนะคะ อ่ะ ข้อควรปฏิบัติในการพูดแสดงความคิดเห็น ก็มีทั้งหมด สิบ ข้อนะ ที่นักเรียนจะต้องเอาไปทำเป็นกิจกรรมนะคะ ทำเป็นกิจกรรมนะคะ ก็มีทั้งหมด สิบ ข้อ งั้นครูก็ฝากนะคะ อ่า อี พี ที่สามนี้ครูก็ฝากกิจกรรมไว้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกพูดในที่สาธารณชน เช่นหน้าห้องเรียนอะไรเงี้ยนะ ฝึกพูดตาม สิบ ข้อนี้ที่คุณครูให้ไว้ ได้ไหมคะ อ่า ได้ไหมคะ ได้เนอะนะ แค่ ห้าถึงสิบ บรรทัดก็พอ นักเรียนลองไปเขียนลงไปในสมุดกิจกรรมนะ เขียนลงไปในสมุด แล้วก็ออกมาพูดหน้าชั้นเรียนนั่นเอง จะเป็นตัวแทนห้องก็ได้ สักสิบคนก็ได้ ทำเป็นงานกลุ่มก็ได้นะ กิจกรรมฝากไว้ใน เอ็ม พี ที่ อี พี ที่ สามนี้นะ ครูฝากกิจกรรมไว้แค่นี้นะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการสอนนะคะ อ่า ทวนนะคะ การสอนเกี่ยวกับการพูดแสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์นะคะ อ่า ก็ฝากกิจกรรมไว้จุดประสงค์ครูก็อธิบายให้ฟังโดยละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ประเภทของการพูดแสดงความคิดเห็นนะ มีทั้งหมด สี่ ข้อ หนูก็ลองไป อ่าอ่านอีกรอบนึงทบทวนอีกหรือว่าเปิด เปิดแล้วเปิดอีกเปิดย้อนหลังก็ได้นะคะเปิดดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของผู้พูดที่ดีนะเป็นอย่างไรนะนะนักเรียนก็ไปอ่าน แล้วก็ข้อควรปฏิบัตินี้สำคัญที่สุดนะที่นักเรียนจะต้องออกมานะข้อควรปฏิบัติในการพูดการแสดงความคิดเห็นนะคะนักเรียนจะต้องพูดตามสิบข้อนี้นะที่คุณครูสอนหรือแนะนำให้ไปแล้วฝากกิจกรรม ด้วยนะคะครูก็ขอจบ อี พี ที่สามนี้ แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมทำกิจกรรมให้ครูด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เหลือม หก พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้ลงม หก ยิ้มให้กล้องอย่างยิ้มให้กล้องนะสวัสดี